ยังอยู่กันที่เรื่องของน้ำท่วมนะคะช่วงนี้ฝนตกน้ำท่วมหลายพื้นที่ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนหลายครัวเรือนค่ะแต่ว่าสิ่งที่ชาวบ้านเขากลัวนอกจากน้ำท่วมแล้วเนี่ยอย่างที่จังหวัดระยองนะคะมีข่าวลือว่ามีจระเข้หลุดออกมาจากฟาร์มถึง สามพัน ตัวเลยล่ะค่ะ หลังฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของจังหวัดระยองจนมีกระแสข่าวลือออกมาว่ามีจระเข้หลุดออกจากฟาร์มจำนวน สามพัน ตัวโอ้โห
โอ้โห
ตัวเลขนี้ฟังแล้วน่าตกใจนะ
เยอะมากนะถ้าหลุดออกมา สามพัน ตัวจริงๆนี่จะอยู่กันยังไงอ่ะ
เยอะมาก ใช่ทีนี้พอมีข่าวลือออกมาคุณผู้ชมทำให้สำนักงานประมงจังหวัดปศุสัตว์จังหวัดนะคะก็ได้เดินทางไปที่ฟาร์มจระเข้บุญสนองที่ตำบลกระเฉดอำเภอเมืองจังหวัดระยองที่นี่เขามีพื้นที่กว่าสามสิบเก้าไร่ค่ะก็ไปพบกับนายบุญสนองตัญญสิทธิ์เจ้าของฟาร์มเขาเล่าว่าฟาร์มของเขาเนี่ยมีจระเข้ทั้งหมดสิบบ่ออยู่ในสภาพแข็งแรงและบ่อเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเนินสูงมากตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นโอ้โหเห็นภาพนี้น่ากลัวนะ
ครับแต่นี่คืออยู่ในบ่อนะ
นี่คืออยู่ในบ่อต้องบอกก่อนว่าอยู่ในบ่อ
ไม่ได้อยู่เออไม่ได้อยู่ในคลองข้างบ้านใครนะ
ค่ะ ใช่ทีนี้นายบุญสนองเนี่ยก็ยังเล่าให้ฟังต่ออีกค่ะว่าฟาร์มของตนเนี่ยเลี้ยงจระเข้มาแล้วห้าปีมีจำนวน สามพัน ตัว นอกจากจระเข้แล้วยังมีเป็ดอีก หนึ่งแสน ตัวไก่อีก สองแสนห้าหมื่น ตัวเลี้ยงแบบทันสมัยมียามคอยสอดส่องให้อาหารแบบถูกหลักอนามัยแต่ละวันเนี่ยก็จะให้อาหารไก่เป็ดที่น็อกตายแก่จระเข้ดังนั้นจระเข้ที่นี่รับประกันได้เลยว่าไม่อดอยากและที่ฟาร์มบ่ออยู่เนินสูงเชิงเขาน้ำจึงไม่ไหลผ่านมานะคะจึงอยากจะขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเพื่อความมั่นใจเพื่อความสบายใจของทุกท่านจระเข้ทั้งหมด สามพัน ตัวยังอยู่ที่ฟาร์มไม่มีหลุดออกไปนะคะ
คุณสนองที่ตำบลกระเฉดยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าจระเข้ของเราไม่มีการหลุดออกไปแน่นอนนะดูจากรั้วกำแพงปูนแล้วก็เรามีการตรวจเฝ้าระวังตลอดนะครับขอให้ทางประชาชนมั่นใจและจังหวัดมั่นใจว่าของผมได้มีการตรวจสอบอยู่กันทุกๆวันโดยเฉพาะที่ผ่านมาเรื่องฝนตก
ทางด้านนายเสรีเรือนล่าประมงจังหวัดระยองกล่าวว่าฟาร์มบุญสนองในพื้นที่นี้ได้ขึ้นบัญชีถูกต้องแล้วก็เป็นแห่งเดียวของจังหวัดนะคะที่ขึ้นบัญชีอย่างถูกต้องนะ
อืม
และทำการตรวจสอบแล้วว่าเป็นที่น่าพอใจ
ครับ
จระเข้ก็ยังอยู่ครบไม่มีจระเข้หลุดออกมาตามกระแสน้ำท่วมหรือว่าตามกระแสข่าวลือที่แพร่กระจายออกไปส่วนปริมาณน้ำในพื้นที่ตำบลกระเฉดค่ะตอนนี้ก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ ยังไงก็รับฟังข่าวสารช่วงที่มีวิกฤตแบบนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณกันหน่อยไม่งั้นอย่าเป็นกระต่ายตื่นตูมนะฮะแต่หลังจากนี้ก็คงต้องไปตรวจสอบกันเพิ่มเติมว่าโอเคฟาร์มเนี้ยถูกต้องขออนุญาตถูกต้องจระเข้อยู่ครบ
ค่ะ อืม ฟาร์มอื่น
มีฟาร์มเถื่อนไหม
อ่า
อ่าอันนี้ต้องไปตรวจกันหน่อยนะครับ
ค่ะ